ร่วมสดุดีวีรกรรมของวีรชนค่ายบางระจันในงานสดุดีวีรชนค่ายบางระจันณอนุสาวรีย์วีรชนชาวบ้านบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีชมการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมฉากรบอันยิ่งใหญ่เหมือนจริง กับระบบเสียง surround การแสดงพื้นบ้านจากกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนชมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านและมหรสพสมโภชตลอดงานเมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของไทยจังหวัดสิงห์บุรีสิงห์บุรี